นางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกาไชยเดชเกิดอาการหวั่นใจเบาๆ ว่าในอนาคตจะมีปัญหาหัวล้านมาเยือน พอมีเวลาว่างก็ไม่รีรอที่จะรีบมา Go and Go Clinic เพื่อพบหมอผมมือท็อปของประเทศ หมอเบนซ์แพทย์หญิงภัทรา พินโยภาวสุทธิ แพทย์ชำนาญการด้านปลูกผม ผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน และความงามครบวงจร รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เจอเรื่องของผมปัญหาของผมมาพักใหญ่แล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะคะคุณพิ้งกี้อยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ ใช่
ปัญหาของการทำสีผม
อือฮึ
หรือการที่เมื่อกี้ได้คือปกติได้คุยกับคุณพิ้งกี้ก็คือมีปัญหาในเรื่องของมีการดึงรั้งทางเส้นผมเหมือนการรวบมัดขึ้นไปเนาะแบบตึงๆซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าเวลาที่เราทำงานอะไรประเภทนี้ค่ะรวบตึงมันจะมีปัญหาศีรษะเถิกไปด้านบน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะก็เมื่อกี้ก็ปัญหาของคุณพิ้งกี้เด่นๆก็คือตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยแถวๆด้านบนก็จะมีเหมือนแบบ
อืม <chuckles> ค่ะ
เลิกๆขึ้นไปหน่อย
เลิกขึ้นไป
ประมาณนั้น
ไม่ถึงกับขนาดร่วงค่ะของกี้เนี่ยจริงๆมันเป็นการทำผมทุกวันจริงๆผมเนี่ยบอกเลยว่าถ้าจริงๆแข็งแรงนะแต่ก็สู้ความร้อนไม่ได้เพราะว่าความร้อนมันรุนแรงมากนะคะ
ใช่ค่ะ
แดดที่ว่าแรงแล้วแดดความร้อนจากที่แกน
จากไรผม
นี่คือแบบร้อนมากจริงๆแล้วก็เวลาเรารวบตึงอะค่ะผมอะมันก็จะแบบเลิกขึ้นไปแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเลิกมากแต่ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนมีปัญหาเนอะเรื่องของหนึ่งผมร่วงสองก็คือหน้าก็คือผมตรงเนี้ยจะแบบหายต้องไปปลูกผมเพื่อให้มันมีไรขึ้นแต่สำหรับกี้อะตอนเนี้ย
ใช่
น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับว่าผมตรงนี้อาจจะแบบรวบตึงเยอะเกินไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาที่ Glow and Glory ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้คุณหมอก็จะมีให้คำปรึกษาอะไรเรื่องมาก
ใช่คือต้องบอกก่อนว่าทุกคนไม่ได้หมายความว่าจะต้องจบด้วยการปลูกผมเนาะอย่างของคุณพิ้งกี้เองเนี่ยอย่างที่เราบอกเลยว่าด้วยความที่มันไม่ได้เลิกหรือแบบเถิกอะไรมากมายเราสามารถจบปัญหาด้วยการทำอื่นๆได้ทำทรีทเมนต์ได้ก่อนที่มันจะไปถึงจุดที่แบบเถิก
ใช่
ก็เราไม่ใช่ว่าทุกคนมีปัญหาผมจะต้องปลูกผมนะคะมีการใช้ยาได้ทำการทรีทเมนต์ได้การฉายแสงได้เพราะฉะนั้นอย่างของคุณพิ้งกี้วันนี้เนี่ยที่เราไม่ได้จบด้วยการปลูกผมแต่เราก็สามารถด้วยรักษาหรือว่าชะลอด้วยการรักษาอื่นๆได้จริงๆเราเจอเยอะมากเราเข้าใจว่าผมในเรื่องแบบการปลูกผมต้องเป็นผู้ชายใช่ไหมคะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอย่างคุณผู้หญิงเนี่ยเราเจอเยอะมากแต่ว่าด้วยความที่ทุกคนเอาผมยาวลงมาปิดที่ง่ามด้านหน้าบางทีตามท้องถนนเราจะไม่เห็นว่าเขามีความผิดปกติแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าได้เปิดจริงๆเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะเห็นแหละหมอว่าอย่างคุณพิ้งกี้เองก็จะรู้ว่าคนในวงการก็จะเนาะเขาก็จะเอาผมมาปิดมาปิดทางด้านหน้าที่เป็นงามๆซึ่งเวลามาเปิดกับหมอที่คลินิกอ่ะมันก็จะเห็นภาพชัดว่าเขาเป็นเยอะพอสมควร
อืม อืมนอกจากปัญหาเรื่องผมนะคะคุณหมอมีปัญหาเรื่องอื่นที่เรื่องเกี่ยวกับหน้าก็มีที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆตัวเองเนี่ยเป็นหมอผิวหนังมาก่อนนะคะก็ก่อนที่จะไปจบเรื่องผมก็เป็นผิวหนังก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องของผิวหนังเนี่ยเราก็สามารถแบบให้คำปรึกษาได้
อืม
ใช่ค่ะใครที่มีปัญหาทางด้านเส้นผม ไม่จำเป็นต้องศีรษะล้านหรือหัวเถิกอย่างเดียวนะคะ ผมร่วง ผมบาง หรือว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ก็เรารักษาเป็นครบวงจรนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเดินเข้ามาจะต้องปลูกผมอย่างเดียวนะคะ ก็ฝากคลินิกด้วยนะคะ Grow and Grow Clinic ค่ะ